สวัสดีครับ
ก็ไม่พก
งานก่อครับงานก่อ
ต่อจากเช้านี้ว่ะ
สูงเติบแล้วครับนี่
โทษ ขอบคุณครับ
ป้าโถ แผนกเล็ง สุดยอดเลยครับ
นั่นแหละเนาะ
สั่งไงเลยนี่
ใครมาเลย
เป็นคอยตรวจงานครับ นอกจากเป็น QC แล้วก็เป็นเด็กเสิร์ฟพร้อมครับ
ท่านคนไทยแท้
เสิร์ฟปูนครับ
แถวกรุงเทพนี่เขาเจ้าสิเบิร์นได้วางกี้ วางกี้มันแปลว่าอะไรวะ อือฮึ
สูงเติบแล้วครับทางนี้ก็ได้
อืม ผ่าน เป็นได้ไปกู แค่พูดบอก
เหลียวออกไปทางข้างก็สิเป็นทุ่งนาครับ มีทุ่งนามีลำมันสำปะหลังครับตัดไว้ หลายหลายครับ เตรียมที่สิปลูก
จะมีภูมิต้านทานแข็งแกร่ง
โอ้ยใส่แมคโครจกเลยครับ
แมน
โอ้ยแห้งดีขนาดครับ สุดยอด
สร้างนี่เข้า
บ่แม่นแห้งรถได้บัดนี้
สูตรผสมปูนก่อครับ ทราย8คุ ปูนกระสอบหนึ่งครับ คนให้เข้ากัน คนแล้วครับบัดนี้
โอ้ยเสียแล้ว
คารมคมคายมันก็มีเป็นบางหัวเป็นบางขั้นตอนเด้ เห็นบอกโอ้ไปตามหัวอะไรมาเบิ่งนี่นี่นี่ที่ตัวนี้โอ้ยมาหาย่องปัจจุบัน ฮะ
โอ้ย
มันกินอะไรอยู่นะ
คนปูนกับอารมณ์ดีครับ หัวได้เบิดมือเหรอครับเนี่ย
แม่น
บ่ต้องห่วงครับ
โอ้เหมือนบ้างธรรมดาบ้างกับบ้างเลย
อัน คนจักรอบครับสร้าง
ฮะ
คนจักรอบนี่
โอ้ก็จะบางสองสามรอบแหล้ว หาเสียงกู้เข่าอยู่เฮ้ย
เขาครับ
บ่โอ้ใครมาอยู่สัน
เสียงสร้างก็เข้าเลยนะ
โอ้
สั่งเข้าเสือสั่งตัวนี้เข้าพอนะ
ทั่วแล้วบอกครับสร้าง
ตัวอะไร
ทั่วแล้ว
น้ำได้บ่เนี่ยน้ำได้บ่เนี่ย
เสิร์ฟน้ำบัดนี้
น้ำได้บ่ น้ำก็เลยเจ้าของบ่อยู่บ้าน เจ้าของบ้านก็บ่อยู่
น้ำเท่าไรครับสร้าง
น้ำสาม
น้ำ3 ท้าย8ปูน1น้ำ3ครับ มาไว้ โดนปันไหนครับ
หน้าบอก โอ้กระบังเศร้านาทีหมดละ
มาไว้3 นาทีแล้วจังค้นครับ
แม่
มาไว้สักก่อน กำลังเห็ดมาย่องครับ
มาย่อง
เห็ดมาย่องเลยขึ้นไปเหยียบ ก่อปูน
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปมาย่อง
ฮะ สร้างเพิ่นว่ามาย่องเนาะ ตามสร้างเพิ่นได้นี่ นะครับ เบิ่งมุมนี้จักหน่อย
สร้างแล้วสิขึ้นมาย่อง โอ้ยไม่ต้นหนึ่งเนาะ
ใส่เหล็กยึดไว้กับเสาครับ เพิ่มความแข็งแรงครับ คลิปนี้กสิก่อไว้ซื่อๆได้ครับ ไอ้ ส่วนสาบนี่ รองบประมาณก่อนครับ ก่อไว้ก่อน
เอาน้ำย่อยเอาน้ำย่อย
รอเข้าน้ำย่อยครับ เดี๋ยวเข้าน้ำย่อยปีหน้าสิได้สาบครับ ตอนนี้ก็ก่อไว้ก่อน ตั้งอิฐไว้ก่อนครับ ตั้งหัวท้าย ตั้งเพื่อที่สิขึงเสือกครับ ขึงเพียกใส่เพียกไว้ให้เวลาก่อให้ ตรงครับเสมอกัน ใส่ตะปูเสียบเข้า มัดกับ เสือกไว้ครับ เสือกเอ็น
ขูดนะพี่ขูดแน่ ขูดแน่พี่ ควักควัก
อันนี้ก็อีกก้อนหนึ่งครับ
โอ้ตัวเล็กเราถึงเอาวันนี้ฮะ
คุณดีครับ ทางคุณ เสียบตะปูเข้าไปครับ
พูดไปแล้วคุณหนึ่งเขาเบิ่งคุณหนึ่งเขาได้เบิ่งเนาะ แล้วเขาเบิ่งเขาก็ได้
แบบนี้ก็ก่ออีตามนี่แหละครับตามเพียกนี่แหละครับ ตามเสือกที่เฮาขึงไว้เนี่ยครับ ตรงเป๊ะเลยล่ะครับแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ครับสวัสดีครับ